มาแล้วครับเพื่อนๆ สั่งฝรั่ง ตระกูลหงมาได้2ต้นนะครับจากนี่ร้านพี่ต้อมนะครับ ในราคา กิ่งละ200 บาทเป็น พัน อะไรนะเฟิ่นหงมี่นะครับซึ่งคราวที่แล้วครูลองปลูกหงเป่าสือดูแล้วก็โอเคนะทำคลิปให้ดูแล้วนะครับ ก็ได้จาก ช่องพี่ต้อมนะครับช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์ พูดได้ไหมเนี่ย <laughs> คงได้เนาะ ส่งเสริมกันก็ไม่เป็นไรเนาะ โอเค อันนี้ก็จะแกะออกยังไงเนี่ย โอ้ล็อกมาอย่างดีเลย อ่ะนี่ได้แล้ว1ต้น นี่แพ็คมาอย่างดีเลยนะครับ เป็นเฟิ่นหงมี่นะ ใบจะโทรมนิดนึงเดี๋ยวจะเด็ดยอดทิ้งได้เลย ได้รับคำแนะนำจากพี่ต้อมนะครับ ซึ่งพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์แกเป็นโปรเรื่องฝรั่งจริงนะ โอเค <laughs> อ่ะโอเคนะเดี๋ยวเราไปเตรียมดินกันเพื่อที่จะปลูกกันเลยดีกว่านะครับครูจะปลูกอย่างนี้นะ ครูจะปลูกต้นหนึ่งเนี่ยจะปลูกลงดินอีกต้นหนึ่งจะลองปลูกลงกระถางนะครับว่าอย่างไหนจะให้ผลดีกว่ากันนะครับ อ่ะไปทางนู้นกันเลยครับ อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับว่าฝรั่ง2กิ่งที่จะลงวันนี้คือส่วนหนึ่งจะลงในภาชนะคือลงในเข่งอีกส่วนหนึ่งจะลงดินนะครับเพื่อเปรียบเทียบกันดูแต่ว่าสูตรที่ เจ้าของสวนเขาแนะนำมานั้นนะครูก็โอเคแหละเชื่อได้แต่ครูเชื่อในสูตรของครูมากกว่าสูตรของครูมีอะไรบ้างวันนี้จะพาปรุงดินนะครับปรุงดินเพื่อที่จะลงเข่งนะครับว่าจะเอา ไม้ผลลงเข่งนั้นครูปรุงดินสูตรอย่างไรเคยทำให้ดูแล้วแหละแต่ว่าวันนี้จะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับยาวเลยนะโอเคก็จะใช้ดินประมาณ1ส่วนนะครับ <coughs> และดินนี้ก็เป็นดิน อย่างดีซะด้วยสิเป็นดินขุยไผ่นะครับแต่พี่น้องไม่ต้องห่วงนะไม่มีก็เป็นดินอะไรก็ได้ดินถุงที่ซื้อ5ถุงร้อย6ถุงร้อย7ถุงร้อยก็ได้นะครับอ่ะถือว่าเป็นดิน1ส่วน อ่ะโอ้โหนี่ ดินดำอย่างดีเลยดินขุยไผ่เนาะอ่ะครับต่อไปก็จะเป็น แกลบเก่า แกลบที่มาทำให้เก่านะจึงถูกเรียกว่าแกลบเก่า จะมีลักษณะอย่างนี้ครับดำๆเข้มๆอย่างนี้นะครับทำจากอะไรอันนี้ครูเคยทำคลิปให้ดูแล้วนะครับลองคลิกเข้าไปดูว่าวิธีทำแกลบเก่านั้นทำอย่างไรนะครับแกลบเก่าครูก็จะใช้ครึ่งส่วนพอนะครึ่งส่วน ดิน1ส่วนแกลบเก่าครึ่งส่วนและเดี๋ยวจะใช้แกลบดิบอีกครึ่งส่วนประกอบกันเป็นเรื่องเดียวกันนะครับคือทำให้ดินนั้นโปร่งนะครับอ่ะ โอเคก็จะใช้ประมาณครึ่งถุงนี้ ครึ่งส่วนแล้วเดี๋ยวก็จะเป็นแกลบเผาอีกครึ่งส่วนนะครับเดี๋ยวไปเอามาก่อน แกลบดำอีก ครึ่งถุงครึ่งส่วนนั่นเองนะครับ โอเคโดยประมาณ ส่วนต่อไปก็จะเป็นมะพร้าวสับหรือขุยมะพร้าวก็ได้นะครับถ้ามีมะพร้าวสับอย่างเดียวก็มะพร้าวสับเลย1ส่วน หรือขุยมะพร้าวอย่างเดียวก็ขุยมะพร้าว1ส่วนนี่ถ้าเรามีทั้ง2อย่างมะพร้าวสับก็ใช้ครึ่งส่วนขุยมะพร้าวก็ใช้ครึ่งส่วนกูใช้ทั้ง2อย่างเลยนะครับ <coughs> นี่เป็นมะพร้าวขุยมะพร้าว เป็นขุยมะพร้าวที่ผ่านการล้างมาแล้วหรือ การแช่มาแล้วนะครับ อย่างน้อย3คืนอันนี้คือครึ่งส่วน แล้วก็เป็นมะพร้าวสับ เป็นมะพร้าวสับอีกครึ่งส่วน นี่ครับเช่นกันนะครับมะพร้าวสับก็ต้องล้างหรือแช่มาแล้วทำไมต้องล้างทำไมต้องแช่เดี๋ยวคลิกดูคำตอบ ที่ ลิงก์ด้านบนนะครับ มีเหตุผลว่าทำไมต้องล้างทำไมต้องแช่อ่ะทีนี้ ต่อไปก็จะเป็นปุ๋ยหมักนะครับไปเอาปุ๋ยหมักก่อน มาแล้วสดๆเลย หมักไว้ในตะกร้าเป็นหมักหญ้าเก่านะครับมาดูที่เนื้อเป็นไง นี่ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยตากก็ยังไม่ตากดูเนื้อสิเห็นไหม นี่เป็นหญ้านะครับนี่เป็นหญ้าที่เอามาหมัก ไม่เหลืออะไรแล้วตอนนี้เหลือเป็น เหมือนจะเป็นดินธรรมดาแต่จริงๆก็คือปุ๋ยหมักโอ้มีไส้เดือนมาอาศัยอยู่ด้วย โอ้ดีเลย <laughs> นะครับเห็นไหมนี่คือความอุดมสมบูรณ์ของปุ๋ยหมักนะครับ ตรงนี้น่าจะมีสักประมาณครึ่งส่วนนะครับถ้าใครมี1ส่วนคือมีเยอะเลยก็ใส่เยอะเลยนะครับใส่เป็น1ส่วนเลยตอนนี้น่าจะใช้ได้สักประมาณครึ่งส่วนนะครึ่งส่วนก็ครึ่งส่วนเนาะโอเคก็ใช้ส่วนนี้ไปเลย หมดแล้ว โอเคโอ้ไส้เดือนเยอะเลย เดี๋ยวไปปล่อยที่อื่นให้เขา ออกลูกออกหลานที่อื่นดีกว่าเนาะ ครบสูตรอย่างทีนี้ ดินแล้ว ปุ๋ยแล้ว ความชื้นแล้วความโปร่งแล้ว4อย่างแล้วเหลือปรับสภาพความเป็นกรดด่างโดยใช้ปูนนะครับ เป็นปูนเกษตรนะครับเป็นปูนอะไรก็ได้เป็นปูนขาวปูนโดโลไมต์ปูนมานเนี่ยนะครับ ประมาณสักครึ่งลิตรหรือ1ลิตรเลยก็ได้นะครับ ก็ โรยลงไปเท่าที่มีนะ อ่ะหมดเลยก็ได้ ก็นิดหน่อย ก็ไม่ถึงลิตรนะสรุปแล้วคือไม่ถึงลิตรหรอกนะครับจริงๆมันก็น่าจะใช้สักประมาณ1ลิตรนะ ครบแล้วรออะไรล่ะออกแรงกันสิ <laughs> นะครับก็คลุกเคล้าผสมกันเข้าไปนะครับทั้ง5ส่วน คลุกเคล้าเข้าไปเลยนะครับคลุกแห้งๆอย่างนี้แหละ อ่ะ คลุกเคล้าเสร็จแล้วก็ค่อยถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะครับส่วนดินนะส่วนดินนั้นถ้าเป็นดินใหม่อย่างเมื่อกี้เนี่ยเป็นดินใหม่เป็นดินขุยไผ่ที่ไปขุดมาจาก โคนขุยไผ่ก็จะใช้แค่1ส่วนแต่ถ้าเป็นดินเก่าคือดินที่เคยใช้ปลูกอะไรแล้วเนี่ยก็จะใช้2หรือ3ส่วนก็ได้นะครับในการทำเป็นเนื้อดินหรือส่วนที่ ซื้อมาเป็นดินถุงดินอะไรเนี่ยก็ใช้2หรือ3ส่วนก็ได้นะครับถือว่าเป็นดินที่ปรุงมาบ้างแล้วนะโอเคอ่ะลุยกันเลย ก็ถือว่าการคลุกเคล้า สำเร็จไปส่วนหนึ่งแล้วกันนะส่วนหนึ่งนั่นแปลว่าอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวครูจะปรุงในบ่อผสมปูนนะครับเพื่อที่จะสะดวกกว่าตรงนี้เพราะตรงนี้ก็เต็มแล้วนะ ก็เอาให้ดูสภาพนะครับตรงนี้ก็ค่อนข้างจะแห้งนิดนึง เล่นเอาเหนื่อย เดี๋ยวจากนี้นะครับไปทำที่บ่อผสมปูนสูตรเดียวกันนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะไปลงเข่งแล้วก็จะปลูกให้ดูเลยครับเพื่อเปรียบเทียบกันนะระหว่างลงหลุมกับเข่งอันไหนจะเจริญงอกงามเจริญเติบโตได้ดีกว่ากันนะครับวิธีการเดิมนะครับ เตรียมดินเตรียมเข่งแล้วก็เตรียมเสาเข็มแล้วก็ใส่มะพร้าวสับลงไปนะครับเทดินลงไปเพื่อยึดกับเสาเข็มไว้ก่อน เอาดิน ที่เพื่อนถามว่าดินที่อยู่ในเข่งมันจะรั่วตามรูเข่งไหม ไม่รั่วหรอกครับรั่วเฉพาะตอนที่เนี่ยที่เราเอาลงใหม่ๆอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวให้ดูมันรั่วยังไงนี่ครับมันก็จะหกออกมาประมาณนี้เท่านั้นแหละทีนี้ก็ไม่หกแล้วเพราะว่าแรงอัดมันก็จะอัดกันลงไปเรื่อยๆนะครับไม่หกแล้วนะทีนี้เมื่อได้ตรงนี้แล้วเราก็เอากระถางลงเลยนะครับ แต่ว่าเราต้องเลือกแล้วกันนะครับเอาต้นนี้แหละ คน <laughs> ถ้าไม่เคยดูคลิปครูจะถามว่าเอาแล้วกระถางแล้วครูไม่เอาออกเลย <laughs> เดี๋ยวก่อนใจเย็น ใจเย็นอีกแล้วนะครูทำอย่างนี้ตลอดนะเติมดินลงไปอีกหน่อย น่าจะพอละ ดิน ก็กดบริเวณที่ อยู่รอบๆกระถางก่อนนะครับโอเคจากนั้น นี่ครับ สงสัยว่าทำยังไงต่อนี่ <laughs> ทำอย่างนี้นะ เฉพาะส่วนที่เป็น ตุ้มดิน ลง ฟุบอย่างนี้เลย ชุบลงไปเห็นไหม <laughs> นี่ก็คือ ได้พอดีเลยนะครับ เราก็จัดทรงให้มันตรงๆกดรอบๆสักนิดหนึ่ง ยังไม่เสร็จ ก็หาไม้มา เพื่อจะใช้ดามนะครับใช้ดามลำต้นไว้ ดามลำต้นเพื่อไม่ให้มันทรุด นะตรงนี้ต้องล็อกด้วย หัวง่ายๆเลย cable tie เลย นะ นี่ครับ เส้นหนึ่งก็ล็อกไว้ง่ายๆเนี่ยอยู่ โอเคเนี่ยอยู่แล้ว ส่วนตรงนี้เราก็เอาเทปพันกิ่งนะครับพันล็อกไว้อีกทีหนึ่ง เพราะว่าเทปพันกิ่งเนี่ยมันมีความเหนียวทนแล้วก็ยืดหยุ่นนะ ดีมากเลย ให้อยู่แล้วกัน เพื่อเวลาถ้าสมมุติมันทรุดแต่คงไม่ทรุดแหละเพราะว่าเสาเข็มแน่นปึกขนาดนี้เนาะไม่น่าจะทรุดละ ถ้ามันทรุดก็ มันจะได้ไม่ทรุดตามนะครับเพราะมันถูกล็อกเอาไว้งี้อ่ะโอเคแล้วก็ ล็อกไว้ก่อน ส่วนยอดนี้ไหม้แล้ว เด็ดทิ้งไปเลย นะ นี่ครับ เราต้องห่มด้วยฟางนะ เพื่อรักษาความชื้นของดินไว้ก่อน ในช่วง แรกที่เขาลงเข่งนะครับ โอเค ยังไม่เสร็จ ยังมีขั้นตอนหนึ่ง ขั้นตอนหนึ่งก็คือการให้น้ำนะครับ นี่ช่วงนี้ยังไม่ให้น้ำจุลินทรีย์เลยทั้งนั้นแหละให้น้ำเปล่าๆไปก่อนนะครับเพื่อที่จะให้รากเขาเนี่ย เดินก่อนนะครับแล้วก็ให้เป็นจุลินทรีย์ภายหลัง จุลินทรีย์อะไรบ้างนั้นเดี๋ยวค่อยมาดูทีละขั้นนะแล้วก็การให้ปุ๋ยให้อะไรนั้น ครูได้รับคำแนะนำมาแล้วแหละนะ โอเคเนาะ วันนี้ก็ มืดแล้ว ก็จะลงอีกสัก ต้นหนึ่งลงพื้นลงไม่ได้แล้วมันมืดเกินไปเดี๋ยวพรุ่งนี้แล้วกันพรุ่งนี้มาทำต่อนะครับ คือว่าสารภาพเมื่อวานนี้ลืม เอาไม้ค้ำวิธีค้ำก็ค้ำอย่างนี้นะครับลมเนี่ยมันจะมาด้านนี้นั้นกูจะค้ำจากด้านนี้นะครับ ก็หาที่ว่างไป เสียบไปก่อนนะเสียบไปค้ำไว้อย่างเงี้ยนะครับค้ำให้ห่างจากรากไว้ ก็ ผูกค้ำไปกับไม้นี่เลยแล้วกันไม่ต้องเอาออกนะ โอเคก็เพียงเท่านี้นะครับวันนี้ก็ค่อนข้างจะคลิปยาวเกินไปแล้วเดี๋ยวค่อยต่ออีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องครูสวัสดิ์พาทำทำไปเรื่อยเลยครับเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆจากช่องครูครับเดี๋ยวคลิปหน้าครูจะไปต่อเรื่องของการนำฝรั่ง เฟิ่นหงมี่นะครับลงดินมาเปรียบเทียบกันครับติดตามกันไว้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ